ครับบอยครับบอย ครับ วันนี้นะครับรถที่บอยจะนำมารีวิวนะครับคือ Ford Everest นะครับ คันนี้นะครับเป็นขับเคลื่อน2ล้อนะครับสีดำ วันนี้บอยแต่งโทนดำเข้มให้ลูกค้าเลยนะครับ ราคาขับ2นะครับอยู่ที่ 1,599,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับบอยแต่งให้ลูกค้านะครับแต่ดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับก็เริ่มจากด้านหน้านะครับก็จะมีไฟหน้า Mustang นะครับที่บอยทำเพิ่มเข้ามาให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นครีบฉลาม3ครีบนะครับแล้วก็เพิ่มไฟวงแหวนนะครับตรงกลางให้ลูกค้าด้วยพร้อมกับใส่ครอบ ไฟหน้าสีดำให้ลูกค้านะครับ ตัวของฝากระโปรงนะครับเป็นอะคริลิกโครเมียมนะครับที่ติดมาจากโรงงานนะครับแต่ที่บอยเพิ่มเติมนะครับก็เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะครับปกติก็จะเป็นลายตะข่ายนะครับตอนนี้ใส่กระจังหน้าตัวของ แรปเตอร์เข้าไปนะครับ แล้วก็ส่วนของกันชนหน้านะครับตัวนี้ก็ทำเป็นสีดำด้านนะครับปกติจะเป็น สีบรอนซ์เงินนะครับตรงนี้ก็ทำดำด้านให้ลูกค้านะครับ เราก็จะใส่ คิ้วล้อนะครับขนาด3นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับบอยเว้นเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ด้วยนะครับก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวล้อนะครับก็จะเป็นล้อขอบ20นะครับเป็น ยาง BF นะครับล้อจะเป็นล้อของ Fuel นะครับลายเป็นลาย Vapor นะครับตัวนี้ บันไดข้างนะครับปกติก็จะเป็นสแตนเลสนะครับตัวนี้บอยทำเป็นสีดำด้านให้ลูกค้านะครับเพื่อให้ match กับตัวรถนะครับผม กระจกมองข้างนะครับแก้มข้างมือเปิดก็เช่นกันนะครับปกติจะเป็นโครเมียมนะครับ ตัวนี้บอยก็ทำเป็นสีดำด้านให้ลูกค้านะครับก็ทำให้รถดู ดุขึ้นนะครับแล้วก็เท่ขึ้นนะครับ ตัวฟิล์มนะครับติดความเข้มนะครับ 80% นะครับผม 60% ด้านหน้านะครับแล้วก็ ตัวกันสาดนะครับติดตั้งเพิ่มนะครับจะมีที่ทำสีเพิ่มก็คือจะเป็นตัวของราวหลังคานะครับเป็นสีดำด้านนะครับพร้อมกับ ครีบฉลามนะครับทำสีดำด้านให้ลูกค้านะครับ มาดูด้านท้ายนะครับก็จัดเต็มไม่แพ้กันนะครับด้านท้ายก็ใส่ไฟท้ายนะครับ GLC นะครับเป็น LED นะครับตัวนี้จะทำให้รถดูหรูหราขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูให้ดูไกลๆนะครับตัว ไฟตัดหมอกท้ายนะครับก็จะทำเปลี่ยนเป็น LED ให้ใหม่นะครับ ส่วนค่าท้ายนะครับค่าท้ายก็ทำแบบ มีไฟนะครับ ตัวนี้จะติดตอนเบรกนะครับสีแดงแล้วก็เข้าเกียร์ถอยหลังนะครับจะเป็นสีขาวนะครับ ถ้าเปิดอย่างนี้ปกตินะครับจะไม่ติดนะครับไม่ยางตา เพื่อนร่วมทางแน่นอนนะครับ ตัวท่อนะครับ ท่อก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับยกเส้นนะครับเป็นของ HKS นะครับตัวนี้ก็ ทำให้ มีเสียงทุ้มขึ้นนะครับดูเป็นสปอร์ตขึ้นนะครับ ตัวนี้ต้องบอกกันว่าทาง HKS เคลมมาว่าเพิ่มแรงม้าขึ้นมาด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในนะครับสำหรับลูกค้าที่ยังไม่เคยเห็น ตัวของ Everest นะครับเครื่อง2ล้อนะครับออปชันนะครับก็จะมี ระบบรักษาระยะห่างนะครับ Cruise Control นะครับ รักษาความเร็วแบบรักษาระยะห่างให้ด้วยนะครับไฟหน้านะครับเปิดปิดอัตโนมัตินะครับผม ตัว รักษารถอยู่ในเลนนะครับตัวคอนโซลจะเป็นหุ้มหนังนะครับผมตัวนี้ก็จะมี กระจกตัดแสงให้ด้วยนะครับอัตโนมัตินะครับพร้อมกับ ช่องเสียบ USB นะครับ แอร์นะครับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาด้วยนะครับพร้อมกับโทรออกฉุกเฉิน1669ให้นะครับในกรณีที่รถเกิดอุบัติเหตุนะครับผม แล้วก็จะมีซันรูฟนะครับตัวนี้ มีให้ด้วยนะครับ บอยให้ดู ภาพมุมกว้างๆอีกทีนะครับ นี่ครับผมก็รถก็จะ ตัดทำเป็นสีดำนะครับก็ทำให้รถดูมีความเท่นะครับแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับ ลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจตัว Ford Everest นะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาหาบอยได้นะครับเบอร์บอยก็086นะครับ323 2518นะครับหรือ ID Line บอยนะครับก็ sirimongkol นะครับ สำหรับลูกค้าที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บอยด้วยนะครับ วันนี้บอยขอตัวนำรถคันนี้ไปส่งลูกค้าก่อนนะครับ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับขอบคุณครับ